พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ ในทุศีลยสูตรว่า ผู้ใด มีความศรัทธาตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวในพระตถาคต มีศีลอันงามที่พระอริยเจ้าสรรเสริญ มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีความเห็นตรง ผู้นั้น เป็นผู้ที่มีชีวิตไม่เปล่าประโยชน์ บุคคลผู้มีปัญญา พึงตามประกอบ ซึ่งความศรัทธาเลื่อมใส มีศีล และการเห็นธรรม ในสมัยพุทธกาล มีพราหมณ์คนหนึ่งร่ำรวยมาก เป็นผู้ไม่มีศรัทธา มีความตระหนี่ ไม่เคยให้อะไรแก่ใครเลย เขามีลูกชายที่รักมากอยู่คนหนึ่ง เขาได้ทำตุ้มหูเกลี้ยงให้กับลูกชายเอง เพราะกลัวว่าจะเสียค่าจ้างให้แก่ช่างทอง ดังนั้นชาวบ้านจึงเรียกลูกชาย ของเขาว่า มัฏฐกุณฑลี แปลว่า ผู้มีตุ้มหูเกลี้ยง เมื่อมัฏฐกุณฑลีอายุได้16 ปี ได้ป่วยเป็นโรคผอมเหลือง พราหมณ์กลัวว่า จะต้องเสียค่ารักษา จึงไปถามหมอว่า คนที่เป็นโรคอย่างนี้ หมอใช้ยาชนิดไหนรักษา หมอก็บอกว่าใช้พวกรากไม้เป็นตัวยา เขาจึงไปเอารากไม้มาทำเป็นยา เพื่อให้รักษาให้แก่ลูกชาย แต่ยิ่งรักษาโรคก็ยิ่งกำเริบหนักขึ้น พราหมณ์เห็นอาการของลูกหนักมาก จึงเชิญหมอมาดู หมอดูแล้วก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ เมื่อพราหมณ์เห็นว่าลูกไม่มีทางรอดแล้ว จึงอุ้มออกมานอนที่ระเบียงนอกบ้าน เพราะกลัวว่า คนที่มาเยี่ยมไข้ จะเห็นสมบัติภายในบ้านของตน ในเวลาใกล้รุ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรวจดูสัตว์โลก เห็นมัฏฐกุณฑลีเข้ามาในข่ายพระญาณ ทรงทราบว่าวันนี้ เขาจะหมดอายุ ถ้าไม่ได้พระองค์เป็นที่พึ่ง เขาจะต้องไปบังเกิดในนรก โดยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ พระองค์จึงเสด็จไปยังเรือนของพราหมณ์ ในขณะนั้น มัฏฐกุณฑลีกำลังนอนหันหน้าเข้าฝาเรือน พระองค์ทรงเปล่งพระรัศมีไปยังมัฏฐกุณฑลี เขาคิดว่า นี่แสงสว่างอะไร จึงหันหน้ากลับมา ได้เห็นพระบรมศาสดา ประทับยืนเปล่งฉับพรรณรังสี มีพระอินทรีย์สงบนิ่ง น่าเลื่อมใส ทรงรุ่งโรจน์ด้วยพระพุทธสิริ หาที่เปรียบมิได้ เขาจึงคิดว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นเอกอัครบุรุษของโลก เสด็จมาที่นี่ ก็เพื่อทรงอนุเคราะห์เราเป็นแน่ จึงบังเกิดความปีติไปทั่วเรือนร่าง กระแสใจได้สัมผัสกับพุทธานุภาพอันหาประมาณมิได้ เกิดความเลื่อมใสท่วมท้น แล้วนึกเสียดายว่า เพราะบิดาของเราเป็นคนพาล เราจึงไม่ได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เคยถวายทาน และไม่เคยได้ฟังธรรม ตอนนี้ แม้เราอยากจะประคองอัญชลี แต่มือทั้งสองข้างของเรากลับยกไม่ไหว เราควรจะทำจิตให้เลื่อมใสในพระบรมศาสดา เมื่อมัฏฐกุณฑลีมีใจเลื่อมใสแล้ว พระพุทธองค์ก็เสด็จกลับ ในขณะที่เสด็จลับตาไปนั้น เขาก็สิ้นใจ ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นประหนึ่งว่าหลับแล้วตื่นขึ้นในวิมานทอง สูงประมาณ30 โยชน์ เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีเห็นสมบัติของตนแล้ว ตรวจดูว่าได้ทำกรรมอะไรมา ก็ทราบว่าทิพยสมบัติทั้งหลายเหล่านี้ เกิดขึ้นเพราะได้ทำจิตให้เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า แค่ในช่วงเวลาก่อนจะละโลก จึงอุทานว่า โอ้พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีอานุภาพยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ ฝ่ายพราหมณ์บิดา หลังจากที่มัฏฐกุณฑลีตายแล้ว ได้ไปยืนร้องไห้อยู่ในป่าช้าทุกวัน เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีจึงลงมาจากเทวโลก แปลงตัวเหมือนกับมัฏฐกุณฑลีในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ยืนร้องไห้อยู่ใกล้ๆกับบิดา พราหมณ์จึงสงสัยว่ามานพนั้นร้องไห้เพราะอะไร จึงถามว่า ท่านเหมือนลูกของเราที่ตายไปแล้ว ท่านร้องไห้เพราะเหตุใด เทพบุตรกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีรถทำด้วยทองคำ แต่ข้าพเจ้าหาล้อของมันยังไม่ได้ ข้าพเจ้าจะยอมตาย ถ้าไม่ได้ล้อที่คู่ควรแก่รถของข้าพเจ้า พราหมณ์ยังกล่าวว่าหากท่านต้องการล้อของรถนั้น ไม่ว่าจะทำด้วยทองคำแก้วมณี โลหะ หรือด้วยเงินก็ตาม ข้าพเจ้าจะหามาให้เอง เทพบุตรตอบว่าข้าพเจ้าต้องการล้อที่ทำด้วยพระจันทร์และพระอาทิตย์ รถของข้าพเจ้าทำด้วยทองคำย่อมงามสมกับล้อคู่นั้น ท่านโปรดให้พระจันทร์และพระอาทิตย์แก่ข้าพเจ้าเถิด พราหมณ์ยังกล่าวว่า พ่อมานพ ท่านปรารถนาของที่ไม่ควร ท่านเป็นคนเขลา จะตายเสียเปล่าก็ไม่มีทางจะได้พระจันทร์และพระอาทิตย์แน่นอน เทพบุตรกล่าวว่า พระจันทร์และพระอาทิตย์ยังสามารถเห็นได้ ส่วนคนที่ตายไปแล้วใครก็ไม่เห็น ในระหว่างเราสองคนที่ร้องไห้คร่ำครวญอยู่นี้ใครเขากว่ากัน พราหมณ์ฟังแล้วก็ได้คิดจึงกล่าวว่า ท่านพูดถูกทีเดียว บรรดาเราทั้งสอง ข้าพเจ้าเองเป็นคนเขลากว่า เพราะอยากได้บุตรที่ตายไปแล้วกลับคืนมา เสมือนทารกร้องไห้อยากได้พระจันทร์ พราหมณ์จึงได้หายเศร้าโศกเพราะถ้อยคำของเทพบุตร เปรียบเสมือน บุคคลผู้ถอนลูกศรที่เสียดแทงหัวใจออกได้ พราหมณ์จึงถามว่าท่านเป็นใคร เป็นเทวดาหรือคนธรรพ์ หรือเป็นบุตรของใคร เทพบุตรจึงบอกว่า ในอดีตเราเคยเป็นบุตรของท่าน เมื่อตายไปแล้ว ได้บังเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวงสวรรค์ พราหมณ์เกิดสงสัยจึงถามว่า ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นท่านให้ทานหรือรักษาศีลเลย แล้วท่านไปเกิดในเทวโลกได้อย่างไร เทพบุตรตอบว่า ในขณะที่ป่วยใกล้ละโลก เราได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทำจิตให้เลื่อมใสในพระองค์ เพราะกุศลกรรมนั้นจึงได้ไปบังเกิดในโลกสวรรค์ พราหมณ์ได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความปิติแผ่ซาบซ่านไปทั่วกาย และกล่าวว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ ความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้ามีผลถึงเพียงนี้ แม้ข้าพเจ้าก็จะยังจิตให้เลื่อมใส จะขอถึงพระพุทธองค์ว่าเป็นที่พึ่ง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เทพบุตรได้กล่าวต่อว่า ขอท่านจงเป็นผู้มีจิตเลื่อมใส แล้วขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งเถิด เมื่อกล่าวจบแล้วก็อันตรธานหายไป วันต่อมา พราหมณ์จึงได้ไปนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อรับภัตตาหารของตน มหาชนต่างได้มาประชุมกันที่บ้านของพราหมณ์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว พราหมณ์จึงได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระสมณโคดมผู้เจริญ จริงหรือไม่ว่าคนที่ไม่เคยถวายทาน ไม่เคยฟังธรรม ไม่เคยรักษาอุโบสถศีล แต่ได้ไปเกิดในสวรรค์ เพราะใจที่เลื่อมใสอย่างเดียวเท่านั้น พระพุทธองค์ตรัสว่าพราหมณ์ เหตุใดท่านจึงถามเราอีก ก็เมื่อเช้านี้ มัฏฐกุณฑลีบุตรของท่าน ได้บอกแก่ท่านแล้วไม่ใช่หรือ พราหมณ์ตกใจที่พระองค์ทรงกล่าวดักใจ ด้วยอาเทศนาปาฏิหาริย์ เพราะทรงล่วงรู้เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมา ดังนั้นเขาจึงยิ่งมีความเลื่อมใส ในพระพุทธองค์มากเพิ่มขึ้นเป็นทัพทวี เมื่อมหาชนได้ฟังดังนั้นก็เกิดความสงสัย พระบรมศาสดา จึงให้มัฏฐกุณฑลีเทพบุตรออกมาปรากฏกาย พร้อมกับวิมานทองที่สวยงาม เขาลงมาจากวิมานและถวายบังคมแด่พระบรมศาสดา ได้ยืนประคองอัญชลี แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงอานุภาพ ทิพยสมบัติอันประณีตเหล่านี้ ข้าพระองค์ได้มาก็เพราะทำจิตให้เลื่อมใสในพระองค์ อย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้ประกอบความดีอย่างอื่นเลย พระพุทธองค์จึงตรัสย้ำว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ทำจิตให้เลื่อมใสในเราแล้วไปเกิดในสวรรค์มีมากมาย สุดที่จะนับคำนวณได้ พอจบพระธรรมเทศนา สรรพสัตว์นับไม่ถ้วนได้บรรลุธรรมาภิสมัย พราหมณ์และมัฏฐกุณฑลีได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เพราะฉะนั้นความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงมีอานุภาพมาก ที่เรียกว่าอัปปมาโนพุทโธ อานุภาพของพระพุทธเจ้าไม่มีประมาณ แม้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ก่อนจะหลับตาลาโลก ถ้าหากใครระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ จิตจะผ่องใสไม่เศร้าหมอง ย่อมมีสุคติภพเป็นที่ไป และใช่แต่เพียงพุทธานุภาพเท่านั้นที่มีอานุภาพมาก แม้ธรรมานุภาพและสังฆานุภาพ ก็มีอานุภาพมากเช่นกัน ดังนั้นความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย จึงมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาล แม้จักรวาลก็ยังเล็กเกินไป เราควรทำใจให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย พยายามรักษาใจให้ผ่องใสตลอดทั้งวัน ไม่ว่าเราจะทำภารกิจอะไรก็ตาม จะต้องฝึกใจให้หยุดนิ่ง ทำใจให้ใสบริสุทธิ์ตลอดเวลานะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์